พามาดูข้าวเจ้าของผมนะครับ นี่คือนาข้าวเจ้า ข้าวเจ้าของผมก็งามใบใหญ่ เริ่มโผล่ออกมาจะหมดแล้วนะครับนี่ครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่ครับใบใหญ่ ตอนเช้าๆจะมีหมอกนะครับ นี่ครับ ต้นข้าวนะครับ ต้องบำรุงตั้งแต่แรกๆระยะแรกๆครับ ให้ต้นข้าวมันเสมอกันครับ เวลามันถอดรวงข้าวมา ต้นข้าวก็จะเสมอกัน นี่ครับ ดูเป็นตัวอย่างต้นข้าวของผม เสมอกันนะครับ ถ้าต้นข้าวเสมอ เวลามันออกรวงก็จะพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เวลามันสุกมันแก่เต็มที่ มันก็จะออกมาพร้อมกัน นี่ครับ ผมสูง ถามว่าล่มบ่นะครับ ก็บ่ล่มนะครับผมคิดว่ายังบ่มันก็ล่มนิดเดียวเองนะครับ ข้าวเจ้าหอมมะลิ ปีนี้ผมคิดว่าผมได้ผลผลิตดีแน่นอน ข้าวเจ้านะครับ นี่ครับ น้ำยังมีอยู่นะครับในแปลงนา แล้วมีนกกินนะครับ นกเก็บกินมันก็เลยกลายเป็นเม็ดลีบไปเลยนะครับ นกจิบมันกินเม็ดข้าวมันฉลาดนะครับ สามารถปอกเปลือกกินได้นะครับเก่งมากเลยนะครับ มันจะกินช่วงนี้แหละครับ ช่วงข้าวของเรา กำลังจะแก่นี่ครับ นี่ครับ จะออกเสมอกันนะครับ ยิ่งนับวันนะครับ ต้นข้าวผมยิ่งออกหลายร่วงหลายครับ นี่ <coughs> ลงให้เพื่อนๆทุกคนรับชมวันละหนึ่ง คลิปนะครับ นาข้าวข้าวเจ้าใครอยากได้นาข้าวแบบนี้งามแบบนี้นะครับ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็อย่าลืมไถกบ ฟางข้าวนะครับ ผมจะแนะนำรับรอง ข้าวงามได้ผลผลิตดีแน่นอนนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยท่านนะครับเราจะสามารถกำจัด พวกหญ้าวัชพืช ไม่ค่อยมีนะครับแปลงนาข้าวให้ผมครับผมไม่ได้ถอน หญ้านะครับไม่มีนะครับไม่มีหญ้าเลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับ นาข้าวดีนะครับปลอดหญ้า นี่ครับต้นข้าวก็เสมอกันถอกพร้อมกัน ปีที่แล้วนะครับ ผมเจอปัญหาต้นข้าวแก่บ่พร้อมกันนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งแก่ สุกเต็มที่นะครับพออีกฝ่ายหนึ่งบ่ทันแก่เขียวๆก็มีนะครับ คือต้นข้าวผมไม่ค่อยเสมอกันนะครับปีที่แล้ว มันจะเป็นแบบนี้ครับนี่นกเหยียบนะครับหัก นกจาบ นกจิบนกจาบนะครับ เขียว สุกไม่พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเขาไม่เก็บเกี่ยวกับยาก ตัวที่สุกก่อนนกกินไปน้ำนะครับหนูกินไปน้ำนี่คันมันสุกพร้อมๆกันนะครับ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เต็มที่นะครับ นี่เห็นไหมครับ นกชอบมากเลยนะครับข้าวเจ้านะครับ หอมนะครับ กระชมชื่อข้าวนะครับข้าวหอมมะลินะครับ ปลากระไหลนะครับ ปีนี้ปลาเยอะมาก เยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วผมลงคลิปจับปลาในนาข้าวนะ นาข้าวผมเองเนี่ยครับ ถ้าเป็นคนอื่นก็ จับบ่ได้ลงบ่ได้นะครับนาข้าวของเขานะครับ ลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเจ้าของเขาไม่เห็นเหยียบต้นเขาเขา นะครับต้องเอาในนาข้าว ของ เจ้าของนะครับ ปล่อยปลาไว้ครับพอปล่อยปลาไว้แต่ตอนปักดำนะครับ ปลาอะไรปลานิ่นปลาธรรมชาติ นี่ครับถอดรวงข้าวออก จะหมดแล้วนะ แปลงนี้ยิ่งงามนะครับ จุดนี้ยิ่งงามพอดี งามคักงามแน่นะครับ น้ำก็เริ่มแห้งไปเรื่อยๆนะครับ ฝนไม่ตก นี่ครับ รวงข้าวใหญ่นะครับ รวงข้าวใหญ่ ดูเต็มที่เลยนี่ครับ ถอดรวงออกหมดแล้วนะครับ ต้นนี้ เดี๋ยวไม่กี่ต้นนะครับ ผมตัดใบมันออกนะครับ ทดลองตัดใบมันออก เป็นแบบใดครับ การตัดใบ นะครับ ก็ยาวสูงเหมือนเดิมมันนะครับ กันล้มได้ไหม ก็ไม่ค่อยได้นะครับ ล้มก็ล้มเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน นี่ครับ ตรงนี้ก็กำลังจะถอดออกมานะครับ ตรงนี้มันงามนะครับ เดี๋ยวครับ ตรงมันล้มตรงกลางนะครับ นี่ครับ ตรงกลางนี่ล้ม แต่ว่าล้มมันก็มีรวงข้าวเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ครับบ่ทันโผล่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน ใครอยากได้นาข้าวงาม ต้องใส่ปุ๋ยนะครับทุกคน เพิ่มปุ๋ยหลายๆนะครับ ถึงจะได้ผลผลิตดีนะครับ เช้าวันนี้พามาดูนาข้าวเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ นาข้าวพอเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นี่ครับ สุกเต็มที่แล้ว ข้าวนาแล้ง แต่เขาเอามาใส่ข้าวนาปีนะครับ ข้าวนี่มีหลายสายพันธุ์นะครับ หมอกลง หลายครับช่วงนี้ เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ตอนเช้าๆนี่หมอกเต็มเลย นี่ครับตอนเช้ามืด ฮอดหน้าหนาวแล้วนะครับตอนเช้าๆนี่จะบ่ค่อยมีลมนะครับ ตกเย็นมาลมไม่ค่อยมี ตื่นเช้ามามันเดินเลาะดูนาข้าวนะครับ แปลงนี้ผมลงเมื่อวานนี้นะครับแถวนี้โอ้ มาวันนี้ยิ่งสุกเต็มที่นะครับ แต่ว่าน้ำก็ยังไหลเหมือนเดิม เห็นว่า อีกบ่กี่วันเขาก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วครับแปลงนี้นี่ ข้าว3 เดือนนะครับ สำหรับ คนที่ เพิ่นมีข้าวน้อยนะครับ คือว่าข้าว3 เดือนใส่ไปก็ คิดว่าไม่นานนะครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยว ได้ผลผลิต ไม่เหมือนข้าว หน้าปีนะครับ ถ้ามีข้าวหน้าปีกันหลายเดือนนะครับกว่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ก็ต้องรอเดือน 11เดือน12นะครับ แต่ว่าข้าว3 เดือนนี่บ่โดนนะครับแป๊บเดียว ก็จะได้เก็บเกี่ยว บางคนก็ซื้อข้าวกินนะครับข้าวเก่าหมด ซื้อข้าวกินนะครับ เพราะว่าแปลงนี้นะครับ ใส่ข้าวหลายนะครับ ข้าวเพื่อเฮ็ดหลายทุงนะครับ หลายแปลง เฮ็ดเพื่อขายข้าวนะครับ ทำนาข้าวก็ขายข้าว ขายข้าวก็ได้ผลผลิตดีนะครับ มีเงินใช้นะครับทุกคน นี่ครับเราเฮ็ดอะไรก็ขายอันนั้นนะครับ เห็นหลายก็ได้ขายหลายนะครับขายข้าว ถ้าแพงก็คือข้าวเจ้านะครับ แพงสุด ข้าวเจ้าหอมมะลิ ข้าวล้มนะครับ นี่คือ ข้าวเม็ดแดง นี่ครับ ข้าวเม็ดแดงฟางมันจะอ่อนนะครับ ไม่ค่อยแข็ง นี่ก็คือข้าวเจ้า ยังบ่ค่อยออกนะครับ แต่ว่าของผมนี่ ข้าวเจ้า 15 โผล่ออกเกือบจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับ นี่ข้าวเจ้าหอมมะลิ เห็นบ่ครับ บ่ทันโผล่ออกมาเลย เจ้าของผมนี่โผล่หลายแล้วนะ <coughs> โผล่ออกแต่เลาะคันนาครับ ที่มันงามๆ ส่วนแปลงนี่เป็นนาข้าวเหนียวนะครับ นาข้าวเหนียว <coughs> แปลงนี้ก็ใส่ข้าวเม็ดแดง แล้วแต่จะใส่นะครับ ชอบข้าวแบบใดก็ใส่ไปเลยนะครับทุกคน ก็เป็นข้าวเหมือนกันนะครับ สุกหมดแล้วนะครับ รอบข้างคันนา แต่ตัวกลางเขียวๆ ข้าวเป็นโรคนะครับ ว่าข้าวเป็นโรคหรือปุ๋ยขึ้นกิน น้ำก็ไม่มีนะครับ ว่าการทำนาเขาไม่ค่อยเอาใจใส่นะครับ ตามจริงต้องเอาใจใส่ให้มากๆ กว่านี้นะครับ เยอะกว่านี้นะครับทุกคน จะดีมากเลยนะครับ